กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นั่นคือเสียงหลวงพ่อที่เอ่ยขึ้นมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับฟัง จากคำบรรยายของหลวงพ่อ พอที่จับใจความได้ว่า มนุษย์ทั้งหลาย ผู้คนทั้งมวล ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามกรรมที่ตนเองได้กระทำไว้แล้ว ใครทำดีก็ได้รับสิ่งดีตอบ ใครทำสิ่งไม่ดีก็จะได้รับผลกรรมนั้น นายพรานท่านหนึ่ง เดินผ่านต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งมีหลวงตา นั่งพูดคุยอยู่กับลูกศิษย์ ทั้งที่เป็นพระภิกษุและเป็นฆราวาส หลวงตาได้เอ่ยข้อธรรมขึ้นมา แล้วก็ขยายความข้อธรรมดังกล่าวนั้น นายพรานคนนั้นเดินไปแอบฟังอยู่ที่ข้างต้นไม้อีกต้นหนึ่ง โดยไม่กล้าที่จะเข้ามานั่งฟังที่ใกล้ๆ หลวงตาก็บรรยายพอที่จะจับใจความได้ ศีลของพระภิกษุนั้น ข้อหลัก สองร้อยยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อบอกว่าส่วนคฤหัสถ์ผู้ที่เป็นพุทธมามกะ ให้ยึดถือปฏิบัติศีลห้าให้ได้ครบถ้วน ถึงแม้ไม่ครบถ้วนก็พยายามให้ดีที่สุด เช่นหลักๆ ปาณาติปาตา ห้ามฆ่าสัตว์ ถ้าเป็นไปได้ ไม่อยากให้มีการฆ่าผู้อื่น เพราะการฆ่าผู้อื่นนั้นมันเป็นบาป ทุกชีวิตต้องการที่จะดำรงอยู่ และธรรมชาติของโลกนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยของผู้ที่มีชีวิต แต่ดังแต่เดิมเขาไม่กำหนดหรอกว่าใครจะต้องอยู่ใครจะอยู่ไม่ได้ ทุกชีวิตมีสิทธิ์ที่จะดำเนินอยู่บนโลกนี้ เพราะฉะนั้นการฆ่ากันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่มนุษย์นั้นมีความโลภ ความโกรธ ความหลง พอความโลภบังเกิด สิ่งไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องก็บังเกิดขึ้น เช่นศีลข้อกาเม ห้ามผิดลูกเมียผู้อื่น บางคนมีกิเลสหนา เห็นลูกเมียผู้อื่นสวยงาม มีความอยากได้ อยากจะเอามาเป็นของตนเอง ก็ปลำหาวิธีต่างๆนานาที่จะเอามา ข้อนี้แหละ เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการที่จะเอาของผู้อื่นมาเป็นของตน ไม่ว่าทรัพย์สินอย่างอื่นหรือลูกเมียเขา เพราะว่าการกระทำผิดอย่างนี้ อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ ของใครใครก็หวง ของใครใครก็รัก เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะอยู่อย่างสงบสุข ก็อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่าไปทำลายสิ่งรักสิ่งหวงของรักของหวงของผู้อื่น พระพุทธองค์ท่านทรงบัญญัติศีลสำหรับคฤหัสถ์เบื้องต้นคือศีลห้า เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดจงพยายามรักษาศีล เพื่อสังคมนี้จะได้อยู่อย่างมีความสุข การโลภอยากได้ของคนอื่นจะขอยกตัวอย่าง นายทอกับนายฮอ มีที่ดินใกล้กัน นายฮออยากได้ที่ดินก็เลยรุกราน ล้ำเขตล้ำแดน ทีนี้ก็เกิดการทะเลาะวิวาทกัน เพราะอะไรล่ะ เพราะความอยากได้ เพราะความโลภ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้อยู่กันอย่างมีความสุข ก็อย่าได้โลภเลย หยุดเสียเถอะ การกระทำบาปทั้งปวง แล้วหันมาปฏิบัติให้มีความสุขตามรูปแบบของคฤหัสถ์ที่ควรจะมีควรจะเป็น ไม่จำเป็นต้องเคร่งครัด แต่อย่าให้ผิดพลาด แค่นั้นก็พอ พรานเฒ่าผู้เดินผ่านมาเมื่อตะกี้ได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกละอายใจขึ้นมา กับการที่ตนออกป่าล่าสัตว์ฆ่าโดยไม่ยั้งคิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไร เจอผ่านมาผ่านหน้าก็ต้องฆ่าต้องส่ง เมื่อพรานท่านนั้นได้รับฟังจนจบ ก็รู้สึกตัวว่าตั้งแต่นี้ต่อไป เราไม่ควรที่จะล่าพร่ำเพรื่อ ล่าเฉพาะเท่าที่จำเป็น และเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเท่านั้น เมื่อในหัวใจนายพรานคิดได้อย่างนั้น ก็ตั้งใจและได้กระทำอย่างที่ตั้งใจเรื่อยมา ก็ขอสรุปว่านะครับ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทุกผู้ทุกนาม จะต้องเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามที่ตนได้กระทำไว้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว